โอ้โห
เสียงแน่นแน่นแน่นมาก
ติดมือครับมาครับเรามาดู วันนี้พามาดูรถ หลังจากวันนั้นยังไงครับที่เราพูดฝนใช่ไหม ฝนตกพอฝนตกแล้วทีนี้ไม่ได้ขับให้ดูเนาะแต่วันนี้ขับไปดูพอดีเมื่อกี้เอารถไปเติมลม
ใช่ค่ะ
สักเล็กน้อยนะพอดีรถมันยังแบบเราไม่ค่อยได้ขับนะเพราะว่าเราซื้อลูกค้ามาเราไม่ขับนะเราจะจอดไว้เนาะก็เลยไปเติมลมมานะครับผมแล้วก็เช็ดทำความสะอาดใหม่
ใช่ค่ะ จอด จอดเฉียงเฉียงหน่อยค่ะ
ที่เฉียงมาเดี๋ยวจอดให้นะ
ใช่
ก็เอาไปเติมลมมานะครับผมแล้วก็เช็ดใหม่นะเพราะว่ารถเราก็พยายามแบบไม่ให้รถมันแบบมีฝุ่นจับมีอะไรเนาะ
เฉียงฝั่งเออ
ไม่นี่ครับผมนี่มาเฉียงได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ไหมได้ไหมโอเคเนาะมาครับผมมาก็วันนั้นก็ ว่าจะขับให้ดูเนาะแต่ก็ไม่ได้ขับเพราะว่าหนึ่งฝนตกเวลาฝนตกเราจะไม่ชอบเอารถมาวิ่งเพราะว่ามันหนึ่งมันเปื้อนเนาะไม่อยากเอารถมาเปื้อนนะเพราะว่ารถลูกค้า
ใช่ค่ะ
นะ ก็อยากให้ลูกค้าได้ไปสภาพดีๆสภาพสวยๆนะมา อันนี้ก็คือแบบ ยังไงเนี่ยยังไงนี่ดู สวยไหม
สวยค่ะ
พร้อมขับแล้วนี่ มันพร้อมขับแล้วนะนี่เห็นไหมตรงไหนไม่ดีตรงไหนไม่สวยเอาไปทำเอานะแต่ตามที่รวมๆแล้วถามมาดูเนี่ยมันสวยไหมเนี่ยมันพร้อมขับแล้วเนาะ
สวยค่ะ
มันพร้อมขับแล้วเพื่อนๆดู พี่ไฟอุตส่าห์ไปหามาให้นะ คันสวยก็มีเนาะคันตามสภาพก็มีคันสวยก็ราคาหนึ่งตามสภาพก็ราคาหนึ่งก็รีบเนาะก็อยากให้เพื่อนๆดูเพราะว่าทุกวันฝนตกนะช่วงนี้เข้าหน้าฝนเนาะฝนตกบ่อยวันนี้พื้นแห้งไม่มีก็เลยมาขับให้เพื่อนได้ดูนะคันนี้ราคาเราแจ้งไปเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือหลายคนก็ยังไม่รู้นะคันนี้นะผมเปิดราคาไว้อยู่ที่ 13,900 บาทเท่านั้นเอง
สวย
สวยไหม
ใช่ค่ะ
แต่ที่แรกพี่ไฟว่าจะไม่ขายนะว่าจะซื้อมาเก็บมาใช้เองแต่ว่า
เพราะว่าเป็นรถที่เข้าเจ้าขายเอง
ใช่เจ้าของขายเจ้าของไม่อยากขายเลยคันนี้นะเพิ่งพี่ผมทำเครื่องเพิ่งทำเครื่องเนาะ
ใช่ค่ะ
เพิ่งทำเครื่องมาแต่จำเป็นต้องขายนะครับผมนะเพราะว่าไม่
พี่เขากำลังทำเครื่องใหม่แล้วก็ปั้นใหม่แล้วก็จอดไว้ที่บ้านไม่ได้ใช้
ครับผมทำเสร็จแล้วก็จอดไม่ได้ใช้เลยก็บอกว่าที่แรกไม่อยากจะขายหรอกพี่แต่มันจำเป็น ผมก็เลยไปซื้อมานะก็เลยมาซื้อก็ซื้อมาก็เลยว่าที่แรกว่าจะเก็บเนาะจะเก็บไว้ใช้เองแต่ไม่เอาดีกว่า
ใช่ค่ะ
ขายให้ลูกค้าดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
ขายลูกค้าดีกว่านะคันนี้ตามสภาพตามราคาไปเลยสวยๆใหม่ๆพาเดินดูหน่อยสักนิดหน่อยเนี่ย เดินดูเดินดูโอ้ยอยากจะโชว์ของนะวันนั้นก็ถ่ายแบบรีบๆเนาะเพราะว่าเราอยู่มันเขาเรียกอะไรก่อน แดดแรงเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ่ายแบบรีบๆวันนี้จะถ่ายให้ดูเลยเหรอไหม ดูสวยๆกิ๊บกิ๊บ
อันนี้ถ่ายในร่มนะคะนี่
ถ่ายในร่มให้ดูเลยนี่ เป็นไงครับเนี่ย
สีสวยสดงดงาม
สวยๆสดๆเลยเนาะเนี่ย เป็นไงล่ะครับ
ดูช้าๆทีละจุดค่ะ
สวยไหม คันนี้บอกเลยว่าทรงเชงเต็มระบบ จัดทรงด้วยเป็นไงทรงเชงเต็มระบบแค่บอกก็สวยแล้วเนาะ เขา อันนี้เขาสั่งเบาะใหม่นะเขาไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะเขาสั่งเบาะใหม่
โอ้ เดี๋ยวนะ
มาครับผมพาเดินดูสักเล็กน้อยนะครับผมถามว่า เครื่องดีไหมดีเนาะ
อ่ะรีวิวแบบจั่วจ้าดเลยพี่ไฟ
ไม่เอาไม่จวนไม่จ้าเดี๋ยวผมพา FC ดูหน่อยเนี่ยมาสตาร์ทให้ดูหน่อยนะคันนี้ก็ ให้ฟังเสียงเนาะเมื่อกี้ก็ขับให้ดูแล้วเนาะสตาร์ทให้ดูอีกเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวสักเล็กน้อยรถมันต่ำ นั่งไหม เอาแค่ทรงเอาแค่ทรงถามว่าสวยไหม แค่ทรงนั่งก็เท่แล้ว น้องๆซื้อไปนี่สาวนี่กรี๊ดไหม
กรีดกรารเลยค่ะ
ไม่กรี๊ดยังไงขับรถไปเหยียบตีนเขา
<laughs>
<laughs> แค่เห็นสาวก็กรี๊ดแล้วเนาะคันนี้บอกเลยว่าสวยจริงอันไหนก็อันไหนที่ไม่ชอบไม่สวยก็ไปทำเอาบางน้องบางคนที่ว่าเนาะผู้ปกครองบอก
ใช่ค่ะ มันอาจจะไม่จบ100%บางทีมันอาจจะมีจุดนี้อันนั้นอันนี้ไปตามการใช้งานบ้าง
ครับอย่างน้องนี่ซื้อไปนี่อาจจะไปใส่ที่เหยียบใช่ไหมถ้าพี่ใส่ให้เนี่ย
ก็ต้องบวกอีก <laughs> ใช่
มันมีสีเขียวใช่ไหมมันมีสีเขียวสีแดงสีดำผมซื้อสีดำใส่พี่ไม่คูลเลยทำไมพี่ไม่ใส่สีเขียวกำลังเทรนมาเนี่ยผมไม่รู้เห็นไหมก็แล้วแต่คนชอบอันไหนที่ไปเก็บงานได้น้องก็เก็บงานเอาเนาะ
ถ้าพี่ก็ชอบสีชมพูหวานแหววแล้ว
นั่นสีชมพูก็มีนะมันมีสีชมพูเนาะอย่างคันสีชมพูที่เราขายไปน่ะไอ้ที่เหยียบนี่ก็เป็นสีชมพูมันมีหลายสีทุกวันเนี่ยทุกอย่างมันของแต่งปอกแฮนด์ปอกเครื่องเนี่ยมันมีหลายแบบอะไรที่พอเตะแก่ง
ใช่
อะไรที่พอเก็บได้แต่งได้เอาไปทำเอาดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้เนาะเพราะว่า บางทีก็ยังไงบางทีรถมันก็เข้าออกเรื่อยๆเนาะบางคันก็ยังทำอะไรไม่เสร็จบางทีบางคันเนี่ยสั่งของมาว่าจะทำแต่ไปซะแล้วตัวเห็นไหมอย่างนี้ทันตัวไปแล้วเพราะว่าลูกค้ามาปิดไปลูกค้าไปทำเองของที่ส่งมาก็ยังไม่ถึงเราอย่างเงี้ยมันก็แบบยังไงล่ะเสียของไปเฉยๆเนาะ
ใช่ค่ะ เอาไปให้ลูกค้าใส่เองมันเคยมีตอนนึงอะ
โอเคนั้นใช่ไหม
<laughs> ใช่
เคสนั้นคือดีนะที่ทันของพอดีของมาส่งพอดีของมาส่งตอนเย็นแล้ว
ใช่
ตอนเช้าวันถัดมาก็รถมารับพอเลย
ใช่
แต่ถ้าไม่ทันเนี่ยมันก็ต้องมันเสียดายเนาะนี่แหละคือปัญหาทำไมบางทีอ่ะผมถึงอยากให้ไปทำเองผมต้องสั่งของมาจากกรุงเทพ
แล้วก็ <laughs> ใช่ค่ะ
บางทีเมืองไหนบางทีอาจจะเป็นที่จังหวัดใหญ่ๆนะไม่ใช่เป็นกรุงเทพจะเป็นจังหวัดใหญ่ๆเพราะว่าที่ผมอยู่นะบางทีของมันไม่พอเนาะมันมีไม่มากใช่ครับมันก็ต้องสั่งจากที่อื่นมาอย่างนี้แหละก็เลยอยากให้ไปทำเอาเก็บงานเอาเนาะคันนี้บอกเลยว่าสวยๆใครได้ไปก็ถือว่าคุ้มนะ
ใช่ค่ะ
คุ้มไหม
ใช่ค่ะคุ้มค่ะ
เดินดูเดินสักเล็กน้อยดิ เขาถามว่าคุ้มไหมเขาถามว่าคุ้มแล้วนะ
คุ้มอันนี้มันไม่ได้แต่งนะอันนี้ก็คือ
ทรงเชงเต็มระบบ เจาะครับผม
เจาะเป็นสไตล์นะคะ
เจาะ สไตล์ครับผมวัยรุ่นทรงเชงวัยรุ่นโครงไก่
อ๋อลืมไปพี่ปายตรงเนี้ยเนี่ยไม่ได้มีผลต่อการใช้งานนะคะนี่
ไม่มีผลอะไร มันอันเดิมอ่ะมันเสียนะมันเป็นไม้ธรรมดา
ใช่
มันเสียทีนี้เขาก็เลยถอดออกพอถอดออกแล้ว เขาแต่งแบบนี้เขาก็เลยไม่ใส่แต่ถ้าลูกค้าไปใส่ก็ไปใส่เอาได้นะครับผมนะเอาไปใส่เอาได้
ใช่ ใช่หรือจะใส่ LED ก็ได้
ผมแนะนำนะถ้าไป ใส่เป็น LED ไปเลยเนาะเป็น
เท่ไปเลย
LED ไปเลยสวยเป็นไม้ดิจิตอลไปเลยสวยกว่าราคาไม่แพงครับโอ้โหเบาะนี้ไม่ได้ปาดนะเปลี่ยนใหม่นะเนี่ยเปลี่ยนใหม่เลย
ดูเบาะ โอ้ยดู ใช่ ใช่อันนี้เครื่องสวยเลยนะคะนี่
ทำกิ๊บๆนะครับผมนะนี่นะ
ดูให้ดูทุกจุดเลยนี่ก็จะเป็นแบบนี้สวย
นี่ครับผมเติมน้ำมันไว้ให้ด้วยนะมีน้ำมันให้ด้วยนะไม่ใช่ว่าขายรถไม่มีน้ำมันมีน้ำมันให้ด้วยนะเนี่ย
น้ำมัน เขย่าสิคะฟังเสียงน้ำมัน
มีน้ำมันครับมีน้ำมันนี่สวยๆเจ๋วๆเลยนะครับผมนะคันนี้เปิดราคาไว้ตามที่บอก
ว้า
13,900 บาทเท่านั้นเอง เป็นไง เจ๋วไหม
เดี๋ยวค่ะ
เจ๋วเนาะ
<chuckles>
มาสตาร์ทติดขี่ง่ายลูก53บิดติดมือบิดพุ่งบิดพุ่งเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม สวยๆแล้วเนี่ย
ตบมุกไม่ทัน <chuckles> แอดมินเพิ่งตื่น
ตบมุก เพิ่งตื่นตบมุกไม่ทันนะผมก็แต่งนะแต่งตั้งแต่ด้านหน้าเป็นยันด้านหลังเลยเนาะ
<laughs>
ตรงไหนไม่สวยไม่ชอบมันไม่ครบมันไม่ดีมันก็ไปทำเอาแต่งเอานะอันนี้คือมันเต็มระบบแล้วโน่นนี่ทรงเชงด้วยเนี่ยทรงเชงเต็มระบบเลยน้องๆดูสิเชงไม่เชงไม่รู้รู้เลยว่าอีกนิดเดียวก็ติดแล้วครับนี่น้องๆเนี่ยเชงไม่เชงไม่รู้เอานะเป็นไงล่ะเจ๋วไหม สวยไหมเอาจริงถามตากล้องเลยถามตากล้องไม่ต้องไปถามคนอื่นสวยไหม
สวยค่ะ สวยค่ะ
นี่หาไม่ลูกค้านะครับผมนะนี่ตามจริงมันสวยที่เราก็ไม่ได้เก็บไว้ใช้แล้วเนาะไม่เอาดีกว่าหาให้ลูกค้าดีกว่านะ น้องๆขับไปโรงเรียนเท่ๆหล่อๆเนาะผู้หญิงก็ซื้อได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผู้หญิงซื้อกับเราก็มีใช่ไหม
มี
มีน้องผู้หญิงเนาะเรียนม.ปลายม.ต้นเนี่ยซื้อน้องเก็บตังค์เองซื้อก็มีน้องผู้ชายก็มีเนาะอายุ 13 ปีก็ยังซื้อเลยเนาะไอเคสที่เราไปส่งน้องกันเนาะอายุ 3 ปีถ้าไม่ดูตัวไอด้านบนตรงนี้ได้นะผมไปส่งน้องตังน้องเองน้องเก็บน้องบอกน้องเก็บน้องอยากได้อันนี้พ่อแม่ผู้ปกครองรู้ด้วยเนาะถ้าเป็นน้องๆนี่เพราะว่า
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พ่อแม่ผู้ปกครองต้องรับรู้ด้วยนะไม่ใช่ว่าไม่บอกซื้อทันซื้อกับเราไปรถไปส่งถึงบ้านพ่อกับแม่งงเลยอ่ะใครซื้อรถมาเนี่ยอันนี้ต้องบอกเลยนะถ้าเป็นน้องๆควรปรึกษาบอกพ่อกับแม่ด้วยเนาะอย่าลืมนะผมนะอย่าลืมนะฝากกดไลค์กด
ใช่ ค่ะ
Subscribe ผมด้วยนะคลิปหน้าจะพาไปดูรุ่นอะไรก็ ฝากติดตามนะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ ไปได้ปะเนี่ย
โอเคค่ะ
ไปได้ปะเอาไปเก็บได้ปะเนี่ย
โอเคค่ะ